Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online.
นะครับก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนเลยนะครับ ช่อง TKspeedShop นะครับ ก็ห่างหายจากการทำยูทูบเบอร์ไปค่อนข้างที่จะนานเป็นปีได้ เพราะว่า สมัยนี้มี TikTok อะไรมากมาย ผมก็จะไปในช่อง TikTok ซะเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะกลับมาทำแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยขอพูด แนะนำร้านก่อนนะครับ ก็ ร้าน TKspeedShop นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ ก็จะรับผิดชอบอทำงานซ่อม service เช็คระยะ ตั้งวาล์วทุกอย่างเกี่ยวกับงานเครื่องงานตกแต่งนะครับ ทำหมดแล้วก็มีงานเคลมประกันก็จะรับทำทุกบริษัทประกันนะครับเอาละที่จะมาพูดตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับทำคลิปเกี่ยวกับ การพูดถึง คนที่ใช้รถบิ๊กไบค์เนี่ย ทำไมถึงต้องทำประกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสาระเกี่ยวกับ ประกันอุบัติเหตุรถแล้วกันนะครับ ว่า ทำไมต้องทำผมยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่น เคสผมแล้วกันครับ ก็คือ อผมพอดีผมจะมี มี เอส พัน แล้วก็มี อาร์ วัน เนาะถ้าคนติดตามข้างใน Facebook หรือใน TikTok ก็จะมีนะครับ ก็ อย่างปีนี้ปีนี้ในเดือนที่ผ่านมาเพิ่งต่อประกันของ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ปี สองพันยี่สิบ ไปนะครับ ก็จะมาพูดถึงราคาก่อน ราคาเนี่ยค่าเบี้ยเนี่ยจะ vary นะครับ vary ตามตามทุนประกันนะครับ ตอนนี้รถผมเข้าปี เข้าปีที่สาม มีค่าเบี้ยประกันนะครับอยู่ที่สามหมื่นบาท จากปีแรกๆนะปีแรกๆที่ผมอ่ะปีแรกได้ประกันฟรีแต่ไปปีที่สองโดนไป สามหมื่นห้าพัน บาท ปีนี้โดนไป สามหมื่น บาทนะครับค่าเบี้ยจะลดลงมาตั้งแต่ปีแรกจะมี หกแสนแปดหมื่น แล้วก็ หกแสนหนึ่งหมื่น แล้วปีนี้รู้สึกจะ ไม่ใช่ดิหกแสนแปดหมื่น หกแสนห้าหมื่น แล้วก็หกแสนหนึ่งหมื่นครับปีนี้หกแสนหนึ่งหมื่น ค่าเบี้ยที่ สามหมื่น บาทนะครับทำไมต้องต่อประกันนะครับผมจะบอก น้องๆที่อยู่ใกล้ชิดผมทุกคนที่ขับรถบิ๊กไบค์นะครับให้ต่อประกันนะครับอย่าแต่งแต่รถอย่างเดียวต้องแต่เอ่อต้องต่อประกันด้วยเพราะว่า เรามองว่าการต่อประกันไปนั้นเป็นเงินสิ้นเปลืองใช่ไหมครับทุกคนจะมองอย่างนั้นเก็บเงินอย่างผมต่อไป สามหมื่น ถ้าเกิดเป็นคนคิดโอ๊ยเก็บไว้แต่งรถดีกว่า เออความหมายก็คือเก็บไว้แต่งรถดีกว่าแล้วก็ สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมเห็นมาก็คือเมื่อพลาดเนี่ยคนที่ไม่มีประกันครับอย่างอย่างเคสอย่างเคสรถอ่ารุ่นนี้นะครับ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน นะครับ การล้มแต่ละครั้งนะครับมีเลข หนึ่งแสน แน่นอนนะครับล้มแต่ละครั้งมีเลข หนึ่งแสน แน่นอนอันนี้คือถ้าตีเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะครับ จะล้มหนักล้มเบาล้มแปะถ้าตีเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ค่าซ่อม หนึ่งแสน บาทแน่นอนนะครับที่ต้องมีจ่ายนะครับแล้วส่วนมากถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้ว ไม่มีประกันและก็ <coughs> จำนวนเงินเนี่ย ค่าซ่อมสูงด้วยสุดท้ายก็จะจบด้วยการ ขายซากหรือไม่ซ่อมผ่อนกุญแจรอเงินครบก่อนแล้วค่อยซ่อมนะครับมันก็จะมีระยะเวลาในการในการที่จะได้กลับมาขับรถอีกครั้งอีกนานนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดอุบัติเหตุโดยการ ทำให้ผู้อื่น เรียกว่าอะไรอ่ะเสียทรัพย์สินอย่างเงี้ยครับโดยที่เราเป็นฝ่ายกระทำความผิดเราต้องรับผิดชอบคู่กรณีด้วยนะครับแต่ต้องจ่ายเขาเลยนะครับไม่เราจะไม่สามารถประวิงเวลาได้เช่นเฮ้ยเดี๋ยวค่อยซ่อมก็ได้ถ้ารถเราเราทำได้ครับเราไม่ต้องซ่อมแต่ถ้ารถฝั่งนั้นฝั่งนั้นเขามีประกันนะครับ ประกันเขาก็ จะเข้ามาดำเนินการเก็บเงินเรานะครับหากเราไม่มีให้ขัดขืนแล้วก็จะถึง อ่าทุยก็จะ ถึงขั้นฟ้องร้องกันนั่นเองนะครับนั่นคือที่มาที่ไปนะครับ พอฟ้องร้องปุ๊บเสียเวลาด้วยโดนอายัดรถด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นคดีความคดีความก็คือยังยังไม่จบนะครับเพราะเราทำให้เราเสื่อมเสียทรัพย์สินและหากเรา ตกลงกันไม่ได้อะไรไงเรามีเงินเดือนเงี้ยครับก็จะยึดจากเงินเดือนเราเลยนะครับศาลจะสั่งยึดเลยนะครับท่านใดเคยมีเคสมาแล้วนะครับหรืออยากรู้ว่าบางคนรถล้มตื่นเต้นมาก แต่ไม่รู้ว่าตัวเองรถมีประกันครับผมจะบอกให้ว่าคือถ้ารถ พี่ๆท่านใดมีประกันนะครับผมจะบอกว่าไม่ต้องวอรี่เลยไม่ต้องกังวลนะครับ รถพี่จะซ่อมคือสภาพ กลับมาเหมือนเดิมแน่นอนครับเพราะว่าการที่เรามีประกันครับจะมีข้อดีเลยก็คือหนึ่งก็คือรถเราเนี่ย จะถูกซ่อมทันทีไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกนะครับประกันของเราจะซ่อมรถเราคือสภาพให้ส่วนผิดส่วนถูกเดี๋ยวประกันฝ่ายเรากับฝ่ายเขาก็จะไป เรียกว่าอะไรอ่ะก็ไปคุยกันเองว่าใครผิดใครถูกรับผิดชอบฝั่งไหนฝั่งไหนหรือต่างคนต่างรับผิดชอบครับแต่เราจะได้รถกลับมาคือสภาพเดิมแน่นอนนะครับเรามีประกันแล้วเราไปชนเขาเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ ประกันเราก็จะซ่อมรถเราให้ด้วยแล้วก็ซ่อมฝั่งคู่กรณีให้ด้วยครับเห็นไหมครับ มีแต่ข้อดีนะครับไม่มีข้อเสียเลยข้อเสียคือเราจ่ายเงินรอบแรกแพงแค่นั้นเอง อุบัติเหตุไม่เกิดแปลว่าเสมอตัวนะครับไม่ได้กำไรนะต้องบอกว่าไม่ได้กำไรนะครับแต่เราซื้อความสบายใจเราเดินทางไปไกลๆอย่างเงี้ยครับบางทีเรา ยุคสมัยนี้เนาะรถก็ขับค่อนข้างที่จะเรามาดีเรามาถูกเราก็เจอรถตัดหน้าบ้างเจอคุณปู่คุณยายคุณตา ซึ่ง การที่เราเขาตัดหน้าเราจะบ่งบอกว่าอย่างนี้ครับคือโดยโดยที่สมัยก่อนน่ะสมัยก่อนรถเนี่ย คือยุคคุณตาคุณยายเนาะรถบิ๊กไบค์ก็ค่อนข้างที่จะน้อย ผมผมเข้าใจแล้วบิ๊กไบค์ก็ค่อนข้างที่จะไปกันไวพอไปกันไวเกิดอะไรครับ ตาเนี่ยคุณตาคุณยายสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอ้ยเขามองเห็นรถอยู่ไกลๆมองเห็นไกลๆเลย หันมาแป๊บเดียวกำลังจะข้ามถนนแป๊บเดียวมาถึงแล้วนะครับด้วยความที่ความเร็ว ไม่ต่ำกว่าผมมุ่งตัวไม่ต่ำกว่าร้อยยี่แน่นอนคนขับบิ๊กไบค์ที่จะขับเข้ามาถึงตัวคุณตาคุณยายทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเช่นเราตัดหน้าเขาตัดหน้าเราแต่ในทางกฎหมายเรามาเกินความเร็วกฎหมายกำหนดนะครับก็จะเกิดการประมาทร่วมนะครับและยิ่งไม่มีประกันเลยก็คือซวย ซวยแน่ๆนะครับก็คือจะเสียเวลาส่วน รถที่มีประกันแล้วเกิดอุบัติเหตุผมจะบอกวิธีการนะครับเมื่อคุณเกิดเหตุนะครับ สิ่งแรกเลยคุณจะโทรเรียกบริษัทประกันคุณนะครับข้อที่หนึ่งนะครับโทรเรียกนะครับโทรเรียกบอกจุดเกิดเหตุนะครับไปที่เกิดเหตุประกันก็จะไปถ่ายรูปสอบถามนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะออกใบเคลมให้เรา ครับเพื่อให้เราไปติดต่อติดต่อร้านติดต่อศูนย์นะครับเพื่อให้ประเมินราคาเสนอความเสียหายเข้าไปที่บริษัทประกันนะครับหลังจากนั้นบริษัทประกันเนี่ย ถ้าไม่ใช่อู่ในเครือนะครับจะมีการคุมราคาก่อน แต่ถ้าเป็นอู่ในเครือเนี่ยสามารถที่จะซ่อมเลย เดี๋ยวไปเก็บเงินกันที่หลังนะครับแต่ถ้านอกเครือ คำว่านอกนอกเครือส่วนมากประกันร้อยทั้งร้อยนะครับจะให้ลูกค้าทุกท่านยกเข้าไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์รถทั่วไปนู่นนี่นั่นนะครับจิปาถะแน่แน่นอนครับแต่ข้อเสียข้อดีมีต่างกันนะครับการซ่อมรถที่ศูนย์กับการซ่อมรถร้านข้างนอกมีข้อเสียข้อดีต่างกันนะครับก็ พอยกเข้าเสร็จนะครับก็ซ่อมก็ใช้ระยะเวลาในการซ่อมไปนะครับสุดท้ายแล้วรถเราคืนสภาพนะครับเราก็จะไปเซ็นรับรถรับรถก็คือจบจบกระบวนการจบเหตุจบอ่าอะไรในครั้งนี้แล้วนะครับก็เอารถกลับมาขับได้เลยครับแต่ถ้าไม่มีประกันนะครับโหนานมากนะครับนานมากเลยเพราะว่าประกันก็คือตัวแทนของเรานั่นเองครับเวลาเราไปชนคนหรือไป ไปทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือ เสียทรัพย์สินเนี่ยครับประกันจะเป็นตัวแทนของเรานะครับเข้าไปคุยไปเจรจาให้เพราะว่า ในกรมธรรม์จะมีทั้งคุ้มครองคุ้มครองรถอ่าเรียกคุ้มครองรถยนต์คุ้มครองยานพาหนะเท่านี้เท่านี้คุ้มครองตัวผู้ขับขี่รักษาอุบัติเหตุครั้งละเท่านั้นเท่านี้นะครับ แล้วก็ คุ้มครองเรียกว่าอะไรวงเงินคุ้มครองในอ่ารถคู่กรณีอย่างเงี้ยครับก็จะมีวงเงินให้นะครับสมมุติเราเราไปชนรถแพงๆเงี้ยเรามีวงเงินอยู่สิบล้านนี่ครับก็สามารถซ่อมรถเขาได้เลยนะครับแล้วก็ วงเงินทำให้วงเงินประกันตัวหากมีคดีความก็จะมีวงเงินประกันตัวด้วยนะครับประกันตัวเพื่อสู้คดีต่อไปเกิดคดีที่มันรุนแรงและไม่สามารถจบได้นะครับครับก็คือดังนั้นเลยประกันถือว่า สำคัญนะครับในการใช้รถบนท้องถนนนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขที่ว่า ไม่รู้ว่ารถทุกคันจะจะเป็นไหมนะครับอย่างอย่างอย่างรถคันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ก็จะทำประกันปหนึ่งได้แค่สี่ปี สี่ปีบริษัทประกันจะไม่รับ ไม่รับทำปหนึ่งนะครับแต่ปสองก็ยังรับปสอง สองบวกก็ยังยังรับอยู่นะครับเพราะงั้น มีโอกาสทำทำครับมันมันอันตรายมากเพราะว่าเจอเจอเคสหลายๆอย่างที่ต้องคืนซากเสียเวลาเสียทรัพย์สินนู่นนี่นั่นครับมากมายในการใช้รถ ใช้ถนนนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วรถเยอะขึ้นนะครับผู้คน เข้าถึงรถบิ๊กไบค์ได้มากขึ้นนะครับเมื่อก่อนยากมาก เมื่อก่อนจังหวัดหนึ่งจะมีรถ ย้อนกลับไปประมาณกี่ปีอะ สี่ปีห้าปีเนาะสี่ปีห้าปีก็ รถเนี่ยน้อยมากจังหวัดหนึ่งมีไม่ถึงสักสิบคันได้มั้ง ย้อนกลับไปประมาณสักสิบปีเลยสิบปี ไม่มีนะครับเพราะงั้น วันนี้ที่ผมมาพูดก็เกี่ยวกับ บริษัทประกัน insurance ล้วนๆเลยนะครับ ให้ถือว่าเป็นความรู้เป็นวิทยาทานในการใช้รถใช้ถนนแล้วกันนะครับเพื่อ อย่างน้อยเกิดเหตุมาแล้วให้มันทุเลาให้มันเบากับกับสิ่งที่เราจะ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 ต้องเจอนะครับหนักก็กลายเป็นเบาอ่ะถามว่ามันก็ไม่ได้ลดอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับหนักเป็นเบาแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่มีหนักก็หนักไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากว่าจะเคลียร์จบค่อนข้างที่จะนานนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้เอาเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะกลับมาทำเรื่อยๆนะครับคลิปเดี๋ยวก็จะมีการหลายๆอย่างนะครับคอยติดตามผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับติดตามที่ช่องผมได้เลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะทำทำคลิปเรื่อยๆนะครับก็ สวัสดีครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online.